ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะกับ Long Island แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าวิธีการทำกับส่วนผสมเรามีอะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยผมขอใส่น้ำแข็งนะฮะอันดับแรก ผมขอเริ่มที่จินก่อนเลยครับ สิบห้ามิลลิลิตร นะฮะหรือครึ่งออน ตัวนี้เราจะใช้เหล้าทั้งหมดห้าตัวนะฮะ gin rum วอดก้า tequila triple sec นะฮะ แล้วตามด้วย Sweet and Sour แล้วก็ top โค้กไปเลย ต่อด้วยน้ำแข็งนะ ใส่ไม่ต้องมากครับ ขออนุญาตชิมนะ โอลาล่า ขาดไม่ได้ฮะกับพระเอกครับ Sweet and Sour ฮะ ตามด้วย top โค้ก สุดท้ายครับเลมอน เรียบร้อยครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Long Island Iced Tea ไม่ยากนะฮะ ดูจาก ส่วนผสมอะไรเงี้ยครับ
ครับผม
ม
ลอีงลองทำอ่าที่บ้านได้เลยนะฮะ กับสูตรนี้ ห้าขาว มะนาวโค้กครับ
หาขาวมะนาวโค้กยังไงครับ
ครับผม ก็อ่ามีเหล้าทั้งหมดห้าตัวฮะมีจินรัมวอดก้าเตกิล่าแล้วก็
ห้าตัว
triple sec ครับ
ครับ แล้วก็
ตามด้วยน้ำเชื่อมน้ำมะนาวแล้วก็ top โค้กฮะ
อ๋อ ครับ แล้วเอ่อน้ำมะนาวนี่ต้องใส่ทีหลังนะครับ
เอ่อพอดีเมื่อกี้ผมอ่าลืมครับผมพูดตรงๆฮะลืมฮะ
ลืมครับ
ครับผมลืมฮะ
โอ้โห
ก็เลยอ่าจบท้ายไป ก็ลงตัวได้อย่างสวยงามฮะ
อ๋อ คือแก้ แก้ได้ทันควันว่างั้น
ใช่ครับผมเพราะว่าผมใส่น้ำแข็งไปค่อนข้างน้อยฮะ
ครับ
แล้วก็อ่าตัวเหล้ามันก็เลยอาจจะยังไม่ละลายเท่าไหร่
ครับผม
ครับผม
ยังไงลองทำดูนะครับ สุดท้ายนี้ก็
ครับผม เมาไม่ขับครับตั้งสติก่อนสตาร์ทนะฮะถ้าอยากจะดื่มดื่มที่บ้านครับ
ครับ เยี่ยมเลย
ครับผม
เมาไม่ขับนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยดื่มแก้วนี้เสร็จแล้ว
ครับ
เดี๋ยวผมกลับแท็กซี่แล้วเนี่ย
เมาไม่ขับหลับแถวๆนี้เลยฮะโอเค
<laughs> หรือว่าเอ้ยผมซ้อนมอไซค์พี่นัทดีกว่าวะ
เฮ้ยโอเค
จอดรถไว้นี่เลยโอเคครับงั้นลา
ครับผม ถ้าไงวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ Action
เรามาดูสูตร Long Island นะครับ ว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยขออนุญาต เติมน้ำแข็งไปนิดนึงโอ้ sorry เอาเย้ร่วงเช่น
เอาใหม่เลย โอ้โหพี่พูด